ສະໜັບສະໜູນໂດຍ ที ที ไอ ที Solution ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบและติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดยี่ห้อชั้นนำของโลกสนเจอติดต่อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า แปด เก้า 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 แปด เก้า เฮ้ยมีตายแต่เลขเก้าคลิปต่อไปนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาอีตาอีนายก็เออลุหลานมาเบิ่งบรรดาผู้แทนและนักการเมืองกรุณาสละเวลาเบิ่งจักหน่อยเพราะมันบรรจุอยู่โดยสาระล้นๆ ห้าอย่างเกี่ยวกับประเทศ Laos ที่หลายๆคนอาจสิยังมีฮู้มื้อนี้สิเว้าสู่ฟัง เริ่มกันที่เรื่องที่หนึ่งจากผลสำรวจของ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์กรอนามัยโลกได้ระบุว่าประเทศ Laos เป็นประเทศที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลายที่สุดในเอเชียในปี สองพันสิบสี่ วัยหนุ่ม Laos อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปดื่มแอลกอฮอล์ประมาณ สิบห้า ลิตรต่อคนต่อปี การลุหลานแต่เฮานี่ละมีผู้เป็นโรคตับแข็งประมาณ สองพัน คนต่อปี และตายย้อนโรคตับแข็งหลายร้อยคนต่อปี อยู่ใน Laos เครื่องดื่มแอลกอฮอล์พาให้เกิดการใช้ความรุนแรงในครอบครัวถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การวิวาทในครอบครัว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ การวิวาททั่วไปและสร้างความวุ่นวายในสังคม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การล่วงละเมิดทางเพศในขณะมึนเมา สิบเปอร์เซ็นต์ มีผู้สาวน้อยเซโตตอนเมาหลายพันคนต่อปี พอๆกับโรคตับแข็ง อันนี้ก็ต้องเอิ้นว่าโรคกินตับในยามมึนเมา ผู้ลังคนเมาแล้วแก้ทรงก็มีเฮ้ยและที่สำคัญในปี สองพันสิบสี่ แอลกอฮอล์ได้พาให้เกิดอุบัติเหตุเทิงท้องถนนหลายกว่า หกพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง มีผู้บาดเจ็บถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน เสียชีวิต แปดร้อยแปดสิบแปด คน เลขงาม แต่มีหน้าภาคภูมิเจอสำหรับประเทศ Laos เรื่องที่สองประเทศ Laos มีกระเทยคนทบิดและคนเดียวที่สามารถเป็นคำนำหน้าเป็นนางสาวได้ นั่นก็คือน้องลิงลิงคนงาม เพราะลิงลิงเป็นสาวประเภทสองคนหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติและเป็นความภาคภูมิเจอของประชาชน Laos อย่างโทนาโทตา ย้อนความงามที่ยิ่งแท้ๆยังต้องอายโซนกระเทยโหโปกบางคนที่สร้างความเสริมเสให้กับประเทศชาตินั้นชาตินี้อย่าได้หวังกระเทยดีเท่านั้นที่คู่คนกับการยอมรับของคน Laos จำไว้ เรื่องที่สามประเทศ Laos เป็นประเทศที่ยังรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไว้ได้ดี แสดงออกบ่อนว่าผู้หญิงเป็นรัฐกรนั้นเวลาไปเฮ็ดเวนั้นนุ่งสิ้น ผู้หญิงโทรไปเวลาเฮาโพพันเวในห้องการต่างๆก็ต้องนุ่งสิ้นเฮาวัดก็นุ่งสิ้น ที่ต้องนุ่งสิ้นนั้นมีแม้นว่าโฮโบฮานหรือแนวเลอแต่เป็นการรักษาวัฒนธรรมการนุ่งถือแบบ Laos ๆมีเฮอสูญหายไป เพราะวัฒนธรรมการนุ่งถือจากต่างประเทศเริ่มแทรกแซงเข้ามาและโซนนึงกันแลนตามเข้าจนลืมห้าเงาของตัวเองเป็นตาสมเพศเพราะฉะนั้นสาว Laos คน Laos นุ่งแบบ Laos ๆนั้นดีแล้ว และก็เป็นความงามที่ต่างชาติเห็นแล้วยกย่องและน่าประทับเจอ คนอื่นมักคน Laos เพราะว่าความเป็น Laos มีได้มักเพราะคน Laos เป็นแบบคนอื่น การเดินตามความทันสมัยของโลกนั้นมีแม้นเรื่องพิษแต่อย่าลืมหาเงาที่เฮาเป็นเด้อพี่น้องจุ๊บจุ๊บเรื่องที่สี่ประเทศ Laos ได้รับรางวัลเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในโลกจากสภาการท่องเที่ยวและการค้าของสหภาพยุโรปหรือ อี ซี ที ที ในปี สองพันสิบสาม ย้อนแนวคิดใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในชุมชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตลอดมาประเทศ Laos ได้นำรายได้จากนักท่องเที่ยวกระจายสู่คนในชุมชนสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจของชุมชนจากงานหัตถกรรมท้องถิ่นและนอกจากนั้นประเทศ Laos ยังเป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันโดดเด่นมีมรดกทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย และการหลายๆเหตุผลอื่นๆที่นังเว้ากันสามคืนก็มีจบเพราะประเทศ Laos ของเฮานั้นยังมีดีอีหลายอย่างที่มีได้เว้ามา และเรื่องที่ ห้า ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องที่ประเทศอื่นมีสามารถเฮ็ดนำเฮาได้เพราะประเทศลาวคือมือวางอันดับหนึ่งในด้านนี้ นั่นก็คือประเทศลาวเป็นประเทศที่ถืกถิ่มระเบิดหลายที่สุดในโลก ในเตอร์ตีนของพวกเฮานั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยระเบิดกว่า สาม ล้านโตนจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพ ยู เอส เอ ในสงครามอินโดจีนที่เขามาทิ่มระเบิดเสื้อดินลาวทุกๆ แปด นาทียี่สิบสี่ชั่วโมง เป็นระยะเวลา เก้า ปี ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หลายกว่า ห้าแสนแปดหมื่น เที่ยวบิน ระเบิดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกถืกโยนลงในดินลาว และอีก แปดสิบ ล้านลูกนั้นยังมีท่านแตะฝังอยู่เตอดิน ในระยะเวลา เก้า ปี สหรัฐอเมริกาต้องจ่ายเงินประมาณ สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมง เพื่อมาเก็บกู้เอาสัตว์หายของพวกเขากลับคืนไป หรือประมาณ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อปี เป็นเงินกีบก็สิถือประมาณ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านล้านกีบต่อปี คูณเฮาเก้าปีออกมาเป็นตัวเลขที่ค่อยอ่านมีได้เลย แต่สามารถกู้ไปได้ยังมีถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นก็แสดงว่านอกจากคนลาวเฮาสิยืนอยู่เทิงแหทองคำและทรัพยากรเตอดินอันล้ำค่าอื่นๆเฮายังง่อยอยู่ในกองระเบิด แปดสิบ ล้านหน่วยที่ยังมีท่านแตะไปอีหลายโซอายุคน นี่แหละสุดยอดแห่งคำว่าลาวที่ประเทศอื่นมีมีคือเฮาจากทั้งหมดที่เว้ามาก็หวังว่าพวกเจ้าสิแนมเห็นจุดดีและปมด้อยของประเทศเฮาเอง บ่อนดีก็ฮักษาไว้บ่อนเสก็ซอยกันปรับปรุงแก้ไขคนละไม้คนละมือ เพื่อประเทศชาติบ้านเกิดเมืองนอนของคนลาวเฮาทุกคน ขอขอบเจอน้ำดื่มโลมาค่ำน้ำดื่มสะอาดเพื่อสุขภาพน้ำดื่มลาวที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ สองพัน จากองค์กรอนามัยโลก เบิ่งคลิปนี้จบแล้วกรุณาใส่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ให้เป็นประโยชน์ท่านสามารถติดตามคลิปใหม่ได้ทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage ของ UNA Studio.